การชุมนุมเมื่อวานนี้ของกลุ่มราษฎรนะครับที่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ก็จริงๆก็ภาพรวมเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ว่าหลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมมันก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น เพราะว่ามีการปา ระเบิดปิงปองใส่กันนะครับแล้วก็มีการใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงใส่ ในพื้นที่การชุมนุม ก็ทำให้มีคนเจ็บ2คนนะครับคนหนึ่งชื่อว่าวันชัยอารีอายุ25ปี เป็นอดีตนักศึกษาของสถาบันอาชีวะเทคนิคปทุมธานี แล้วก็ทำหน้าที่เป็นกาดอาชีวะของกลุ่มราษฎรถูกยิงที่หน้าท้องครับส่วนอีกคนหนึ่งชื่อภาสพงศ์กุลอมรการอายุ 25 เป็น อดีตนักศึกษาของอาชีวะจากสถาบัน มีนบุรีโปลีเทคนิคนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ ก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลเซนหลุยนะครับนี่นะครับ อาการของคนที่โดนยิงที่ท้องเนี่ยนายวันชัยอารี ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลพระราม 9 ต่อมาทางนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์เดินทางตามไปดูอาการ ซึ่งล่าสุดนี่นะครับก็เห็นบอกว่าถูกยิงเข้าไป นัดหนึ่งเข้าช่องท้องผ่านลำไส้ที่ขดตัวอยู่ทำให้เกิดแผลเนี่ยหลายจุดในช่องท้องนะครับ ตอนประมาณตี 3หลังเกิดเหตุคุณหมอทศพรออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็แจ้งบอกว่า อาการของนายวันชัยเนี่ยมีกระสุนเข้าที่ช่องท้องทะลุลำไส้เนี่ยประมาณ 8 จุด ต้องมีการตัดลำไส้ออกประมาณ 1 ฟุต ซึ่งหลังได้รับการผ่าตัดเนี่ยตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายไปพักฟื้นอยู่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลพระราม 9 ตอนประมาณตี 4นี่นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกถึงเหตุชุลมุนที่ว่าจากการสอบปากคำพยานทั้ง3ปาก รายงานการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกาดของกลุ่มคณะราษฎร ซึ่งมี อดีตนักศึกษาซึ่งเคยเป็นอริกันนี่นะครับ ฝ่ายหนึ่งก็จากโปลีเทคนิค แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จาก วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานีมาทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยแต่ว่าเกิดการทะเลาะกันขึ้นเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
จากการสอบสวนพยานเราได้สอบสวนพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วไม่ต่ำกว่า3ปากนะครับทราบว่ามีการทะเลาะ เบาะแว้งกันมาตั้งแต่ฝั่ง SCB นะครับแล้วก็หลังจากที่มีการ เลิกชุมนุมนะครับได้มีการมาถกเถียงกันต่อ นะครับแล้วก็มีการทะเลาะวิวาทกันครับในเบื้องต้นเป็นกลุ่มกาดของคณะราษฎรนะครับซึ่งเป็นกลุ่มกาดที่มาจาก เทคนิค มีนบุรีนะครับอาชีวะ มีนบุรีโพลีเทคนิค นะครับแล้วก็มาจากอาชีวะปทุมครับ
นั้นไม่ได้เป็นกลุ่มอื่นที่มาสร้างสถานการณ์
ใช่ครับ ไม่เลยครับเป็นกลุ่มกาดด้วยกันทะเลาะกันครับ
นี่นะครับทางตำรวจก็บอกว่าเนี่ยฝ่ายที่ก่อเหตุก็คืออยู่ที่มีนบุรีโพลีเทคนิคนะฮะส่วนฝ่ายที่ถูกยิงเนี่ยก็อยู่เทคนิค ปทุมธานีนะครับทีนี้ทางพลตำรวจตรีปิยะก็บอกว่า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้สึกกังวลใจนะครับกับการที่ผู้ชุมนุมแล้วก็กาดเนี่ยเอาอาวุธมาร่วมชุมนุมแล้วก็มีการยิงจนมีการบาดเจ็บนี่ครับบอกว่าลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจจะพิจารณาเพิ่มมาตรการและแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกนะครับการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแต่ต้องเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธการนำอาวุธเข้ามาจะทำให้การชุมนุมเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายส่วนการชุมนุมครั้งต่อไปที่ตำรวจทราบก็คือ มีการนัดชุมนุมวันที่ 27 พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกาตรงนะครับ ส่วนที่แกนนำได้มีการประกาศว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมก็ต้องฝากเตือนนะครับ เรื่องของการจัดการชุมนุมให้มีการเข้มงวดกับกาดของตัวเองต้องตรวจอาวุธอุปกรณ์สิ่งของ ถ้ามีการพกพากระทำความผิดตำรวจก็ต้องดำเนินตามกฎหมายนะครับ นี่นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อทางตำรวจเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมากองพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยทางตำรวจพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง หลังเกิดเหตุเนี่ยตรวจพบอาวุธปืนพกสั้น1กระบอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นอาวุธปืนขนาด.38 เบื้องต้นเป็นปืนที่ไม่มีทะเบียน แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าปืนนี้เป็นของบุคคลใดอยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งนี้ได้มีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเซนหลุย แต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุหรือไม่เพราะผู้บาดเจ็บมีอาการสมองกระทบกระเทือนวันนี้ตำรวจเข้าไปสอบปากคำอีกครั้งโดยตอนนี้ตำรวจได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยและยังไม่ได้มีการอายัดตัวหรือว่าออกหมายจับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้ก็คือฝั่งคนที่ก่อเหตุที่ถูกทำร้าย ตอนระหว่างที่มีการจับกลุ่ม ส่วนคนเจ็บอีกคนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9 ที่ถูกยิง ก็ขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถให้การได้นะครับส่วนประเด็นที่มีคลิปปรากฏในสื่อโซเชียลอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคนก่อเหตุกับบุคคลในคลิปที่ปรากฏนั้นมีความสอดคล้องกันหรือไม่ ส่วนบรรยากาศที่บริเวณคอมมูนิตี้มอลล์ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุวันนี้ได้เปิดให้บริการตามปกติธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ก็เปิดบริการตามปกตินะครับ วันนี้ตอนช่วงสายที่สน.พหลโยธินครับทางตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมตำรวจสน.พหลโยธินก็ติดตาม ประชุมติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผบชน.บอกว่าหลังจากนี้ตำรวจจะนำหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับนายภาสพงศ์ซึ่งเป็นอดีตนักศึกษาอาชีวะสถาบัน มีนบุรีโปลิเทคนิคในความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนส่วนความผิดอื่นหากตรวจสอบพบก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมภายหลังซึ่งตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุรวมทั้งพยานบุคคลประมาณ 3-4 ปากส่วนอาวุธปืนที่พบปืนขนาด.38 มม.เบื้องต้นพบว่า ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยพบว่ามีทะเบียนแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบทะเบียนผู้ครอบครองลายนิ้วมือและคราบเขม่าส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีอีกหรือไม่ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ก่อเหตุและผู้ถูกยิงพบว่าทั้งคู่เป็นการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุมมูลเหตุเนี่ยทั้งคู่มีปัญหาเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมหรือการปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างการดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมโดยหลังยุติการชุมนุมพบว่ากลุ่มกาดที่เป็นอดีตนักศึกษาอาชีวสถาบันมีนบุรีโปลิเทคนิคได้มีการขว้างระเบิดและยิงปืนรวม4นัด ผู้ถูกผู้ได้รับบาดเจ็บและขณะวิ่งหนีและยืนยันว่าไม่มีมือที่3ในเหตุการณ์นี้นะครับ ทางตำรวจก็บอกว่าก็ดำเนินคดีไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับไม่มีความกังวลแม้กาดจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันเองโดยหลังจากนี้จะสอบปากคำพยานอย่างละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดรวมถึงสอบปากคำคนเจ็บทั้ง2ราย นี่นะครับ ขณะเดียวกันในโลกโซเชียลเองก็มีความพยายามที่จะสืบนะฮะถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่ง มีการตั้งประเด็นกันหลายข้อด้วยกันคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่สงสัยว่าจะมีคนมาสร้างสถานการณ์หรือไม่หรือว่าเป็นการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในฝั่งผู้ชุมนุมราษฎรหรือไม่ ล่าสุดเนี่ยเพจ CSILA เองนะครับซึ่งก็มีคนติดตามเพจนี้เยอะนะฮะ มีการโพสต์ภาพพร้อมทั้งมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า กลุ่มชายกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยอาจจะมีการแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มผู้ชุมนุมโดยมีการเปรียบเทียบภาพระหว่างกลุ่มอาชีวะ ที่ถ่ายปกติและกลุ่มอาชีวะที่อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ โดยบอกว่ากลุ่มที่ปรากฏตัวนี้เป็นกลุ่มบุคคลเดียวกันที่เคยไปปรากฏตัวอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมของฝ่ายอาชีวะช่วยชาติ อาชีวะช่วยชาติก็คือฝ่ายเสื้อเหลืองนะครับคุณผู้ชมครับที่เคยไปชุมนุมปกป้องสถาบัน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนหน้านี้นะครับโดยมีการเอาภาพใบหน้า ของบางคนที่ปรากฏอยู่ในการชุมนุมของกลุ่มปกป้องสถาบันเสื้อเหลืองนี่นะครับเอามาเปรียบเทียบกับ ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่มีคนก่อเหตุในการชุมนุมของกลุ่มราษฎรว่าเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันคนเดียวกันนะครับนี่นะครับ ขณะเดียวกันอีกเพจหนึ่งก็คือเพจสติฮีโร่โปรเจกต์นะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพโยงกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทั้งหมดและอธิบายทีละข้อว่ามีใครเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างอย่างละเอียดนะครับ โดยระบุบอกว่ามีน้องอาชีวะที่ไปทั้งม็อบเสื้อเหลืองและม็อบเยาวชนตามที่ปรากฏจริง บอกว่าเดือนกรกฎาคมแกนนำกลุ่มอาชีวะช่วยชาติคนหนึ่งชื่อว่าทอทหารเป็นศิษย์เก่ามีนบุรีโพลีเทคนิคได้เข้าไปที่สถาบันเพื่อชวนน้องเนี่ยไปร่วมงานพระจอม นายทอทหารเนี่ยให้ข้อมูลไม่ชัดเจนแต่ด้วยความเป็นรุ่นพี่จึงเชื่อและยอมไปร่วมงานวันงานมีรถไปรับแต่สุดท้ายก็มาทิ้งไว้ที่งานปกป้องสถาบัน น้องจำต้องร่วมงานและนั่นคือครั้งเดียวที่ไปกับม็อบเสื้อเหลืองนะครับโดยสังเกตได้ว่าในวันนั้น น้องเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อสีเหลือง ต่อมาเดือนตุลาคมกระแสของม็อบฝ่ายเยาวชนมาแรงกลุ่มน้องๆได้อาสาไปเป็นการ์ดให้กับม็อบของฝ่ายเยาวชนตามอุดมการณ์ หลังจากที่เป็นการ์ดอยู่หลายงานแล้วก็มีภาพแล้วก็คลิปปรากฏอยู่บนโลกออนไลน์ล่าสุดเมื่อวานนี้ 25 พฤศจิกายนหน้า SCB เห็นบอกว่าไปเจอโจทย์ต่างสถาบันก็คือไปเจอกับฝ่ายเทคนิคปทุมแล้วก็มีการยิงกันที่บริเวณหน้าเมเจอร์รัชโยธินตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับแล้วก็ถูกจับได้แล้วก็ถูกรุมแล้วก็ระหว่างอยู่บนรถพยาบาลก็มีการถ่ายคลิปโดยน้องบอกว่ามาเป็นการ์ดแต่เจอโจทย์ที่เป็นการ์ดต่างสถาบันที่เป็นคู่อริกลัวถูกทำร้ายจึงใส่ก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยทางเพจนี้บอกว่าเป็นเรื่องระหว่างสถาบันการศึกษานะครับนี่นะครับ ขณะเดียวกันมีการเผยแพร่คลิปของมือยิง ก็คือนายภาสพงศ์กุลอมรการซึ่งหลังจากที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเป็นคลิปที่อยู่บนรถฉุกเฉินนะครับเจ้าตัวได้ตอบคำถามถึงสาเหตุที่ยิงปืนในครั้งนี้
มึงไม่พอใจเลยทำไมไม่พูดอ่ะมึงยิงทำไม
โดยบอกว่าตัวเองเนี่ยมาชุมนุมเหมือนกัน
เขา มาชุมนุมกันอย่างสันติแล้วมึงยิงเพื่ออะไร
และก็เป็นการ์ดของผู้ชุมนุมเหมือนกัน ส่วนสาเหตุที่ยิงเป็นเพราะ
มาชุมนุมแล้วมึงยิงปืนทำไมครับ
ถูกฝ่ายเทคนิคปทุมทำร้าย เอาเดี๋ยวลองฟังเสียงของนายภาสพงศ์ที่เป็นมือยิงหน่อยนะครับ
ใครมาทำร้าย มึงยิงทำไมวะกูถามจริงมึงยิงทำไมมึงยิงเด็กเพื่ออะไรเนี่ย มึงไม่พอใจเลยทำไมไม่พูดอ่ะมึงยิงทำไม เขามาชุมนุมกันอย่างสันติแล้วมึงยิงเพื่ออะไร
ก็มาชุมนุมพี่
มาชุมนุมแล้วมึงยิงปืนทำไมครับ
เขามาทำร้ายพวกผมอ่ะ
ใครมาทำร้าย
ฝั่งเทคนิคปทุม
อ้าว
อ๋อ นี่เป็นเรื่องในสถาบัน
อันนี้เรื่องในสถาบันใช่ไหมทำไมวะทำไมไม่คุยกันดีๆวะจะยิงกันทำไมวะ
ผมก็มาเป็นการ์ดเหมือนกันพี่
9281
นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
มึงยิงทำไมวะกูถามจริงมึงยิงทำไมมึงยิงเด็กเพื่ออะไรเนี่ย
การตอบคำถามของมือยิงคนนี้เป็นมือยิงนะฮะนายภาสพงศ์แต่ว่าที่เห็นนอนเจ็บเพราะว่าถูกรุมทำร้าย
มึงไม่พอใจเลยทำไมไม่พูดอ่ะมึงยิงทำไม เขา
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมีเพจ
มาชุมนุมกันอย่างสันติแล้วมึงยิงเพื่ออะไร
ฟันเฟืองธนบุรี
มาชุมนุมแล้วมึงยิงปืนทำไมครับ
ได้ออกมาโพสต์ในทำนองที่บอกว่า เหตุการณ์วันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นการเตรียมการจากคนบางกลุ่มขอกำลังใจให้น้องเราปลอดภัยด้วยนะครับ นี่นะครับคือมองภาพว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีการวางแผนมีการเตรียมการนะครับ ขณะเดียวกัน คุณหมอทศพรเสรีรักษ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยสัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าอาการของกาดอาชีวะ ที่ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องซึ่งอาการล่าสุดปลอดภัยแล้วนะครับ มีการผ่าตัดแล้วก็มีการ เย็บลำไส้แล้วก็ต้องตัดลำไส้ที่เสียออกไป1ฟุตแล้วก็ต้องมีการต่อลำไส้เข้าหากันเย็บแผลเข้าหากันเพราะว่ากระสุนเนี่ยไปทะลุลำไส้เล็กถึง8จุด ซึ่งหากไม่มีการติดเชื้อแผลจะแห้งภายใน3วัน เอาเดี๋ยวลองฟังคุณหมอหน่อยนะครับเห็นบอกว่ามีการตำหนิการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยนะครับ
ต้องหาข้อมูลให้ครบก่อนว่าสืบสวนหาผู้กระทำผิดว่าแรงจูงใจแรงดลใจมาจากไหนอะไรยังไงคือไม่ใช่ออกมาก็ตูมพูดออกมางี้ละเหมือนต้องการที่จะมาด้อยค่าผู้ชุมนุมต้องการมาทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ชุมนุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งทำให้ประชาชนไม่ไว้ใจตำรวจยิ่งขึ้นก็ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างผู้บัญชาการสูงสุดมาจนถึงตำรวจเนี่ยพูดอะไรมันเชื่อได้ที่ไหนแต่ละที่นะฮะมันไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรน่าฟังเลยก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าอย่างการมาฉีดสีฉีดสารเคมีฉีดแก๊สน้ำตาเนี่ยออกมาพูดได้ไงบอกว่าตำรวจก็ได้รับผลเท่าๆกับประชาชนที่ถูกฉีดอะไรเงี้ยมันเป็นวาจาที่เหลวไหลไร้สาระ นะฮะแล้วพอวันนี้อีกนะก็ถึงเวลาก็ออกมาพูดว่ากาดทะเลาะกันเองตุ้มเดียวภายในไม่กี่นาทีคุณรู้แล้วแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าคนที่ถูกยิงเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงควรจะไปดูแลยังไงที่รัฐบาลพูดหรือใครพูดว่าดูแลทุกฝ่ายเท่าเทียมกันเนี่ยมันก็ควรจะเข้ามาดูแลให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนด้วยนะเพราะว่าอย่างการที่โยนระเบิดใส่เนี่ย ถ้าเป็นระเบิดอะไรที่รุนแรงกว่านี้เนี่ยประชาชนที่มาชุมนุมหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องด้วยอย่างมาทานอาหารที่นี่หรือมาอะไรที่นี่เนี่ยอาจจะโดนเข้าไปด้วยได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะไม่ใช่มาดูแลสถานที่มาคอยตรวจดูว่าในที่ชุมนุมใครจะขึ้นปราศัยใครจะทำอะไรแล้วออกหมายจับออกหมายเรียก
นี่นะครับ อาการของนายวันชัยที่โดนยิงที่ท้องเนี่ยทางคุณหมอทศพรบอกว่าตอนนี้ ยังอยู่เขาเรียกว่ายังอยู่ในฤทธิ์ของยาสลบนะครับก็เลยยังให้ปากคำได้ไม่ชัดเจนนักนะครับแล้วก็มีอาการเสียเลือดมาก การรักษาอาการก็จะดีขึ้นก็ใช้เวลาประมาณสัก1สัปดาห์นะครับนี่นะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้โดยบอกนะครับบอกว่า ถ้าเป็นการชุมนุมเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยตัวเองก็ไม่สามารถไปห้ามอะไร แล้วก็ไม่อยากจะว่าใครเพราะอาจจะทำให้เกิดผลกระทบขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ต้องเคารพกฎหมายอย่าทำผิดกฎหมายซึ่งกฎหมายเขียนอย่างไรก็ต้องว่าไปตามนั้น แล้วก็บอกนะครับบอกว่ารัฐบาลมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามหากทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดี เหตุการณ์ที่รุนแรงในช่วงท้ายของการชุมนุมเป็นเรื่องที่น่าเสียใจและเป็นสิ่งที่ต้องถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
นะเมื่อวานก็เป็นที่น่าเสียใจว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะวันนี้ก็ให้เขาสอบสวนติดตามอยู่แต่เห็นว่ามีภาพถ่ายมีอะไรไว้ตลอดอันนี้ก็ข้อดีในการที่สื่อได้บันทึกไว้ช่วยไว้ไงนะมันจะได้พิสูจน์ได้ว่าเอ๊ะมันใครทำกันแน่ ไม่งั้นก็โยงกันไปโยงกันมานะโทษอีกพวกทำโทษรัฐบาลทำ รัฐบาลมีแต่หน้าที่รักษาคนประชาชนทุกคนให้ปลอดภัยที่หน้าที่รัฐบาลนะเข้าใจไหมนะการชุมนุมนี่ต้องเป็นการชุมนุมที่ปลอดภัย นะถ้าไม่ปลอดภัยแล้วคนไปร่วมชุมนุมไม่ปลอดภัยแล้ว เขาก็ไม่ไปดิใช่ไหม แล้วผมคิดว่าเจ้าที่คงไม่ทำไม่ทำอยู่แล้ว
นี่นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ก็ได้มีการพูดถึงภาพรวมการชุมนุมที่ผ่านมาโดยยืนยันบอกว่าได้กำชับตำรวจให้ใช้กฎหมายอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะในที่ชุมนุมและการชุมนุมจะต้องขออนุญาตให้ถูกต้อง เพราะเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็มีผลกระทบกับทุกภาคส่วนทั้งด้านเศรษฐกิจและการจราจรถ้าทำอะไรไม่เหมาะไม่ควรก็ไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติ ทั้งนี้นายกยังได้บอกอีกบอกว่าให้สื่อเนี่ยให้กำลังใจตำรวจโดยนำภาพดีของตำรวจมานำเสนอไม่เสนอแต่ด้านที่มีความรุนแรงนะครับต่างคนต่างอยู่ก็จะไม่มีผลกระทบตำรวจก็จะไม่ใช้กำลังแต่หากเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายหากสื่อโพสต์ภาพอะไรออกไปก็จะเป็นผลกระทบกับตำรวจและยิ่งสร้างความไม่เข้าใจเพิ่มขึ้นเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ก็ให้ตำรวจขอร้องให้สื่อให้โรงเรียนตำรวจ เอาภาพการทำงานของตำรวจที่เขาทำดีๆออกไปนะ ไม่ใช่เอาภาพ อะไร ออกแต่ข่าวว่าความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่เขาถ้าอยู่กันต่างคนต่างอยู่มันก็มีผลกระทบซึ่งกันและกัน เขาก็ไม่ต้องใช้อะไรต่างๆไม่ใช้มาตรการต่างๆซึ่งมันก็เป็นตามกฎหมายนั่นแหละ นะวันนี้ก็ขอร้องสื่อทุกสื่อด้วยแล้วกันแล้วสิ่งที่เรา ถ้าโพสต์เรื่องเหล่านั้นออกไปแล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็ผิดเป็นตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นการสร้างความไม่เข้าใจในสังคมแล้วก็อาจจะไปต่างประเทศด้วยนะเพราะฉะนั้นขอให้คำนึงถึงชื่อเสียงของประเทศแล้วอยู่ในพื้นที่ของใครล่ะเข้าไปได้ไหมล่ะ ก็มันอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มไหนมันเข้าไปได้ไหม ว่าที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปยังไม่ได้เลย นะเป็นพื้นที่สงวนไว้เฉพาะ ก็ถ้ามันมีเหตุการณ์จริงก็ไปเชิญตำรวจเข้ามาที่เรียกตำรวจเข้ามานะเข้าไปเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกกันแหละ นะเหตุการณ์พอไม่ชัดขึ้นมาก็โยนเจ้าหน้าที่ ทำอีกอะไรอีก บทเรียนมีอยู่แล้วในหลายปีที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคนะสวัสดี
นี่นะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณสศิวรักษ์นะครับได้ไปปรากฏตัวในพื้นที่การชุมนุมแล้วก็มีการปราศัยนะบอกว่าไม่ให้นายกเนี่ยใช้มาตรา 112 กับผู้ชุมนุม วันนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าการดำเนินคดีตามมาตรา 112 นั้นเป็นเรื่องของตำรวจที่ทำตามหลักฐานข้อมูลที่มีและมีขั้นตอนซึ่งไม่ได้จบแค่นี้มีกระบวนการทำงานหลายขั้นตอนรวมถึงมีการพิจารณาในชั้นศาลรัฐบาลไม่สามารถก้าวล่วงอำนาจตุลาการได้มีอำนาจเพียงสั่งให้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดและยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ใช้มาตรา 112 เจ้าหน้าที่เป็นผู้ใช้กฎหมายมีอยู่หมดทุกตัวเพราะถ้าไม่ใช้กฎหมายก็ถือว่าละเว้น การปฏิบัติหน้าที่นะครับตามมาตรา 157 นะครับนี่นะฮะ อันนี้นายกก็ยืนยันแบบนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะแถลงการของนายกเนี่ย ได้ออกมา ระบุว่านายกเนี่ยได้มีการสั่งการนะครับให้ใช้ กฎหมายทุกฉบับทุกมาตรากับผู้ชุมนุมที่ทำผิดกฎหมายแต่ว่าวันนี้นายกบอกว่า คนที่ใช้กฎหมาย 112 เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงกรณีเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนช่วงท้ายการชุมนุมที่มีการยิงกันโดยบอกนะครับบอกว่าแล้วผู้ชุมนุมทำเองจะให้ทำอย่างไรโดยเหตุการณ์เมื่อวานไม่มีการใช้ความรุนแรงจากฝั่งเจ้าหน้าที่เพราะต้องการให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะครับ เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เร่งดำเนินการระงับเหตุพลเอกประวิตรบอกว่าคนมันเยอะ จะให้เข้าไปได้อย่างไรแต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปทุกที่เพราะอยากให้สถานการณ์มีความสงบเรียบร้อยโดยยืนยันไม่ต้องกำชับเจ้าหน้าที่เป็นพิเศษเพราะต่างก็ทำหน้าที่กันอยู่แล้วนี่นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่อง การชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการจับกุม แกนนำคนสำคัญแล้วก็เป็นกาดของผู้ชุมนุมราษฎรเนี่ยนายโตโต้ปิยรัตน์จงเทพอายุ 30 ปีถูกจับไปเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตามหมายจับของศาลอุบลราชธานี กรณีความผิดตามมาตรา 116 ซึ่ง ไปปราศัยที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนหน้านี้ ล่าสุดวันนี้นะครับ เมื่อเวลาเกือบเที่ยงนะครับมีรายงานบอกว่าศาลจังหวัดอุบลราชธานีมีคำสั่งยกคำร้องขอฝากขังของทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีนะครับ โดยศาลพิเคราะห์แล้วเนี่ยไม่มีเหตุจำเป็นในการขอฝากขังจึงยกคำร้อง นั่นหมายความว่าโตโต้ได้รับการปล่อยตัวนะครับ ได้รับการปล่อยตัว ซึ่งทนายอานนท์นำพาเองก็ได้มีการทวิตข้อความถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยโดยบอกว่าข่าวดีศาลจังหวัดอุบลสั่งปล่อยตัวโตโต้แล้วครับไม่รับฝากขังจากทางตำรวจ นี่นะครับ อันนี้ก็กรณีของโตโต้ ส่วนอีกดราม่าหนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการซื้ออุปกรณ์ป้องกันให้กับกลุ่มกาด หลังจากที่ มีแฮชแท็กเกิดขึ้น โดยมีแฮชแท็กใน Twitter บอกว่า แจงรายจ่ายม็อบด้วยจ้าพุ่งติดเทรนด์ Twitter นะครับกรณีดังกล่าวเนี่ย ล่าสุดคุณทรายเจริญปูระซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่ยกของผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook เพื่อชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่ารอบสุดท้ายแล้วจริงๆ ที่จะพูดถึงเรื่องการ support ต่างๆที่ได้รับ คือเป็ดน้อยวันนี้ซื้อมาใช้กับหมายเดิมคือที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพื่อลดความรุนแรงในกรณีเหตุการณ์อย่างแบบวันที่ 17 อีก บอกว่าทางเราซื้อโล่เสื้อเกราะไม่ได้นะคะเป็นยุทธภัณฑ์มีข้อห้ามจากทางการนอกจากประกอบเองเสื้อกันกระสุนที่ทางการอนุญาตให้ครอบครองจะเป็นแบบเกรดแบบถูกยิงทะลุได้เงินที่ support มาเนี่ยเราดูจากแต่ละงานเป็นหลัก ว่าจะไปลงที่ safety หรือว่าจะไปลงที่ข้าวหรืออุปกรณ์ตามความเหมาะสมแต่ละครั้งอย่างหมวก safety สีขาวนี่คือเงิน support แต่กิ๊บเป็ดติดหมวกคือเงินส่วนตัวเราแยกกันแบบนี้ค่ะ คุณทรายระบุต่อว่าอย่างวันนี้คือเป็ด ซื้อเพิ่มเติมส่วนหนึ่งเพราะเห็นว่าช่วยได้เยอะมากๆหากมีการสลายการชุมนุม ยูนิคอนฟลามิงโกเอเลี่ยนคือมีคนส่งมาให้เราก็ขนไปหน้างานให้คนส่งได้เห็นว่าของถึงมือกันจริงๆ พอน้องรุ้งเห็นก็อยากได้ยูนิคอนเพนกวินก็ชอบฟลามิงโก เอเลี่ยนมีคนช่วยส่งมาเพื่อบอกว่าม็อบไม่มีท่อน้ำเลี้ยงต่างชาติมีแต่ต่างดาวนะฮะ ทั้งนี้ใน Twitter เนี่ยมีการแชร์กันบอกว่าเอเลี่ยนที่นำมาที่การชุมนุมเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเอเลี่ยนเป่าลมขนาด 5 เมตรเนี่ยเขาบอกว่าราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนี่นะครับ คุณทรายยังระบุอีกว่าลูกเล่นบางอย่างเช่นไก่โอ๊กจัดให้ตามที่แกนนำขอเพื่อใช้ประกอบการสื่อสารในประเด็นของแต่ละวัน ซึ่งถ้าหาได้ก็จะหาให้ถ้าไม่ได้หรือมีใครไม่เห็นด้วยก็จะไม่หาให้ค่ะ งานป้ายงานขนของอันใหญ่ๆคือเงิน support งานดูแลจุกจิกจีปาถะต่างๆเป็นเงินเราเองคนเจ็บเรากับพี่บุ้งดูแลตลอดทั้งค่ารักษาและเงินเยียวยาครอบครัวซึ่งมากน้อยต่างกันไปในแต่ละเคสในแต่ละอาการต่างกันออกไปส่วนที่หลายๆคนช่วยส่งกันมาเป็นข้าวของอุปกรณ์ต่างๆเรากระจายให้กับทุกการชุมนุมเพราะเราดูแลเกือบครบทุกการชุมนุมไม่ได้แยกสายเหมือนทีมจัดค่ะ คุณทรายระบุอีกว่าเราไม่คิดว่าจะมาทำอะไรแบบนี้ไม่คิดว่าจะเลยเถิดกันมาขนาดนี้ตำรวจตามอยู่แล้วซึ่งเราก็ใช้วิธียืนยันว่าเราไม่รู้ว่าใครโอนเราไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบที่มานี่เป็นบัญชีส่วนตัวคุณทำไม่ได้เพราะหลายคนบอกไม่ได้ว่าโอนมา ถ้าเราแจงรายจ่ายเราต้องแจงที่มารายรับทั้งหมดด้วยค่ะ แต่ที่สุดถ้าจะต้องให้แจงบัญชีงาน support ต่อไปของม็อบเราจะหานักบัญชีมาเปิดและให้เขาจัดการไปเลยค่ะจะตรวจสอบได้มากกว่าโดยเราจะโอนเงินที่ยังมีอยู่ทั้งหมดลงบัญชีใหม่นี้ไปและให้ติดต่อสอบถามกันโดยตรงไม่ผ่านแล้วค่ะเพราะงานจิปาถะมันไม่จบไม่สามารถปิดเป็นรอบๆได้ เพราะวันนี้ต่อให้ม็อบเริ่มแล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายต้องจัดการยังไม่ทันสรุปของการชุมนุมนี้ของวันพรุ่งนี้ก็มารออีกแล้วเพราะทีมซับมีแค่ทีมเรา ทีมผู้จัดเขาเวียนกันหลายทีมค่ะ นี่นะฮะก็ชี้แจงยาวเลยคุณผู้ชมฮะเกี่ยวกับเรื่อง เงินที่เอามาใช้ support หรือว่าสนับสนุนการชุมนุม ของทางกลุ่มราษฎรนี่นะครับคือมันก็มีดราม่าในทำนองที่บอกว่าเนี่ยอยากจะให้มีการ เปิดตัวเลขของค่าใช้จ่ายหรือว่าเงินที่ได้รับบริจาคว่าได้ตัวเลขเท่าไหร่อย่างไรแต่ว่า ในมุมของ คุณทรายแล้วก็มีคนหนึ่งที่ชื่อคุณบงเนี่ย บอกว่าไม่สามารถที่จะเปิดตัวเลขออกมาได้เพราะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเกิดขึ้นนี้นะครับ นี่นะฮะ